いらっしゃいませโกจิจิซามะโมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม The Sims สี่ ค่ะ คือกิฟอะค่ะมี ดี แอล ซี อยู่หลายตัวนะคะ แล้วก็มีโอกาสก็ซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้ววันก่อนนะคะ กิฟเพิ่งซื้อ ดี แอล ซี ตัวใหม่มา ชื่อว่าดินเอานั่นเองนะคะ แล้วก็เอ่อตัว ดี แอล ซี นี้นะคะ มันเป็นเกี่ยวกับการเปิดร้านอาหาร สามารถซื้อกิจการเปิดร้านอาหารจ้างพนักงานกำหนดยูนิฟอร์ม และกำหนดเมนูอาหาร กิฟเห็นแล้วสนใจมาก กิฟว่าซื้อมาแล้วน่าจะมาวางแผนเปิดร้านเมดใน The Sims ได้ ว่าไหมคะ คลิปนี้กิฟก็เลยว่าจะมาบอกในท่านและคุณหนูนะคะ ว่ากิฟวางแผนโปรเจกต์หลังช่วงสงกรานต์นี้นะคะ จะมี live stream เกี่ยวกับโปรเจกต์ The Sims สี่ ภารกิจเปิดร้านเมดให้ได้โดยไม่ใช้สูตรค่ะ คลิปนี้นะคะ เนื่องจากเป็น part ที่ศูนย์หรือเป็นคลิป intro นะ กิฟก็เลยตั้งใจว่าเราจะมาสร้างตัวละครของเรานะคะ ที่จะเป็นตัวหลักในการบริหารร้านเมดโอเคไปเราไปเริ่มสร้างตัวละครของเรากันเลยดีกว่าค่ะฟึบ
Ah, Yabasani.
อ่า โอ้สุ่มผู้หญิงมาให้เราเลยเหรอเนี่ยโอ้โหรู้ใจจริงๆเลย โอเค เดี๋ยวเราทำการโมร่างกายของผู้หญิงคนนี้ก่อนนะคะชัว โม body เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงคะ body ที่เราจะใช้เป็นตัวฐานในการสร้างเรานะคะ ก็โอเคนะไม่แย่นะว่าไหม แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องปรับขนาดหน้าอกก่อน เอ้ย ถ้าใหญ่สุดมันจะใหญ่ประมาณนี้ อืม แต่คิดว่าใหญ่สุดมันจะเกินไปนะคะ เราเอาเล็กลงนิดนึงแล้วกันนะคะ แล้วไม่ถึงกับใหญ่สุดไง แต่ก็ต้องมีนะมีนวลใช่ไหม แล้วก็สะโพก เออ อันนี้ โอ้โห ก้น ก้น อันนี้เรียกก้น ไม่ได้เรียกสะโพกมั้ง สะโพกน่าจะอยู่ตรงนี้ สะโพกน่าอยู่ช่วงนี้ปะ เออ นี่คือสะโพก อุ๊ย คุณแม่พันเหลือเกิน หุ่นนาฬิกาทรายนะคะ นี่เดี๋ยวขยับ เอา เอาไหล่เล็กๆนึง คอขอเล็กหน่อยนะคะ โอเค อ่า น่องขอ กิ๊บชอบอวบๆนิดนึงนะ เอาน่องอวบนิดนึง แล้วก็ต้นแขน อ่า เวลาจับจะได้แบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มหน่อยนะ ผอมเกินไปก็คงไม่ดีหรอก โอเคไปเราไปเลือกทรงผมมาดีกว่าค่ะ ทรงผม กิ๊บลงหมดทรงผมเอาไว้หลายทรงนะคะ ก็บางอันก็ติดบางอันก็ยังมีเสียอยู่บ้างนะคะ อุ้ยดูดิ พอเป็นทรงคนปกติแล้วก็ดูดีเนาะ แต่ว่าเราจะเป็นคนคอน เออเราจะคงคอนเซปต์ของเมจใช่ไหมคะ แล้วก็อยากจะให้คงคอนเซปต์ของตัวกิฟด้วย เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าต้องเป็นผม twintail นะ แต่ทรงปกตินี่สวยจริงๆเลยเนาะ คือหน้าตาดีอะ <laughs> ทำผมทรงอะไรก็ดีไง ทรงนี้จะเป็นทรงเวอร์ชั่นเก่าของกิฟนะคะ และกิฟก็เออมีตัวทรงใหม่ๆอยู่เหมือนกันนะ อุ้ยหูดูสวยราชินีมากเลยค่ะดูดิ แต่ทำไมถึงเห็นมัสคาร่าลอย <laughs> เห็นมัสคาร่าลอยอ่ะ โอเค เอ่อ อืม ทรง อันนี้ไงทรงที่กิฟจะใช้นะคะ ก็คือทรงนี้นั่นเอง ทรงเหมือนกันเลยค่ะ ทรงผมเหมือนกันเลย โอเค แล้วก็สีผม สีนี้นั่นเองนะคะอ๋อ วัยที่กิฟเลือกนะคะ เป็นวัยหนุ่มสาวนะคะ พอจะได้ทำงานหาเงินได้ง่ายๆไง ถ้าเป็นวัยรุ่นหรือวัยอะไรอย่างเงี้ย มันยังจำกัดงานใช่ไหม อายุยังไม่ถึงอะไร ยังไม่สามารถรับงานงานได้เนาะ โอเค มากิฟขอใส่หูหน่อยนะคะ ใส่หู จริงๆตัวกิ๊บไม่มีหูนะแต่กิ๊บเออเออใส่หูซะหน่อยไม่เป็นไรหรอกน้อง คือกิ๊บไม่มีไข่แมวอยู่บนหัวไงฝากอุ้ยตายนี่อะไรเนี่ย ทำไมมันซ้ำซ้อนอย่างเงี้ย มีสีฟ้าไหม
นานี้
เอาอันนี้แทนไข่แมวได้ไหม โคตรแปลก ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่ได้ค่ะ โอเคมา ต่อมาก็เสื้อผ้านะคะ นี่ฮ่าโอเค เอ่อ เสื้อผ้าของเราก็กิ๊บอยากจะได้เป็นธีม เอ๊ะ แต่ถ้าจะใส่ชุดเมดอะตลอดเวลามันก็กระไรอยู่เนาะ เอาเป็นเสื้อผ้าที่แนวที่เราชอบใส่กันละกันนะคะ เอาชุดนี้ดีไหมคะ ไม่ เราจะไม่แกล้งน้องขนาดนี้ หรือว่าใส่วันปกติก็ใส่ผ้าขนหนูอยู่บ้าน น่าจะเย็นน่าดูเลยคิดว่าต้องเป็นหวัดแน่ๆเลยค่ะ ไม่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 โอ้โห ไม่ใช่แล้ว เอาเอาดีๆดิ เดี๋ยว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 จริงๆกิ๊บชอบชุดแนวนี้นะคะ นี่ แต่แบบนี้กิ๊บก็ชอบเหมือนกันอะเฮ้ยกิ๊บว่าเอาชุดนี้ดีกว่าค่ะ เออดูดีเพราะว่าเวลาหันข้างเห็นไหมคะ หน้าอกมันชัดนี่ค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันรัดพุงนะคะ กิ๊บชอบชุดแนวนี้มากเลยอะดูดิโอ้โหมันทำให้หน้าอกของเรานะคะ ยิ่งดูเด่นเป็นสง่ามากขึ้นนะคะ ดีดีใช่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวขอลองดูสีอื่นดิ อืมสีสีอื่นคิดว่าโอ้โหยิ่งข้างล่างยิ่งแปลกเลยค่ะ สีเนี้ยสวยสุดแล้วนะคะดำขาว นี่อ่าส้นสูงแบบรัดส้นแบบหุ้มมันแบบคาชูคาชูส้นสูง อันนี้เรียกคาชูหรือเปล่านะ น่าน่าใช่เลยค่ะ นี่เป็นไงคะทำส้นสูงทำให้เราดูยิ่งดูเพรียวเข้าไปใหญ่นะคะ แล้วก็ถุงน่องกิ๊บว่าเปลี่ยนถุงน่องดีกว่านะ อืม เอาอันนี้ละกันนะคะลายแมว น่ารักอ่ะ โอเค อันนี้คือชุดไปเวทของกิฟนะคะโหชุดไปเวทนี่หรูหราอลังการดาวร้านดวงมากเลย ดูดิอ่าสวยสวยสวยต่อไปก็ไปชุดทางการ นี่ค่ะกิฟโหลด mod ชุดทางการนะ แบบโอ้โหแฟนตาซีจ๋าๆเลยเห็นไหมคะโอ้โหในนี้นะคะโอ้เป็นเป็นแผนของกิฟนี่ไงล่ะ คือใต้กระโปรงเนี่ยนะกิฟจะแบบเวลามีเด็กน่ารักน่ารักมาใช่ไหมกิฟก็กระโปรงครอบเลยแล้วก็ลากเข้าท่อไปเลย <laughs> ล้อเล่นน่ะ แต่กระโปรงใหญ่ขนาดนี้ไปชุดทางการมันก็จะดูแบบลองนึกภาพสมมติไปงานเลี้ยงเต้นรำของเจ้าชาย เปิดประตูไว้ฟึ้ง เจ้าชายบอกเอาไว้ยินนี่ไปขังไว้เนื่องจากกระโปรงสร้างภาระให้กับรอบข้างมากเกินไป เดี๋ยว ไม่ใช่สิ โอ้โห ดูชุด กิ๊บว่านะ ชุดแบบนี้ต้องส่งซักแบบ ค่าซักจะเท่าไหร่กันเชียว เฮ้ยมีชุดเมดนี่ไงชุดเมดเราใส่ชุดเมดเป็นชุดทางการดีไหมคะแบบมันคือชุดทางการที่เราจะใส่ไปทำงานเออมันคืออย่างนี้ไงใช่ใช่ใช่นั่นแหละเราเอาตามเอาธีมชุดนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวดูที่มีสีอื่นไหมเมดขาวเมดชมพูหูนี่ก็ชมพูเกินเมดแดงอะอ๋อสีมันสีมันไม่ใช่ไม่รู้อะอันนี้ก็ก็ดูไม่แย่นะแต่กิ๊บไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แฮะสู้สีชมพู สีชมพูยังดีสักกว่านะเนี่ยแต่ว่ามันดูแบบแสบลูกตามากเลยอะคิดว่าสีดำมันดูดีสุดแล้วคงต้องอันนี้แล้วนะคะนี่อันนี้นะคะแล้วก็ถ้าเอาถุงน่องใส่ได้เพิ่มก็เป็นอย่างนี้ถ้าใส่ถุงร่วมถ้าใส่รวมกับถุงน่องก็ไม่ค่อยโป๊เท่าไหร่นะคะนี่อ่าแต่ว่ายังยังค่ะยังค่ะเออมันมีกิฟลงเอาไว้นะนี่ไงที่คาดผมเมดแรงแรงโอ้โหใส่ชุดเมดจะไม่มีที่คาดผมเมดได้ไงจริงปะแล้วไม่หูกับที่คาดผมมันอยู่คนละ layer ขนาดนี้เนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรมั้งไม่มีใครซูมดูหรอกเนาะนี่ไงเป็นไงคะ ต่อไปนะคะเป็นชุดออกกำลังกายค่ะนี่เอาเป็นชุดออกกำลังกายนี่เอาเออ <laughs> เนี่ยออกกำลังกายแบบเต้นบัลเล่ต์ <laughs> พี่คิดว่ามันดูจะอืมมันมันก็สวยนะแต่ว่าจะให้ลองนึกภาพเราใส่อันนี้วิ่งออกไปข้างนอกปะไม่น่าจะ work นะโอ้โหทำไมชุดอลังการออกกำลังกายเรามีแต่อลังการทั้งนั้นเลยหรือจะเอาไปแค่เสื้อยืดก็ดูเซ็กซี่ดีนะจริงๆเอาไปชุดแมวก็ได้นะเนี่ยเนาะเขามีให้มาแต่แรกแล้วก็ใช้อันนี้แล้วกันนะคะแล้วก็เอาเป็นรองเท้าผ้าใบรองเท้าผ้าใบแบบนี้ดีไหมอ่ะอันนี้สวยค่ะผ้าใบนี้ใส่ถุงเท้าซะหน่อยแล้วกันนะคะถุงเท้าถุงเท้าเอ้ยอันนี้เหมาะกับถุงเท้าแมวมากนี่ค่ะอ่าชุดออกกำลังกายเบาๆนะคะแล้วคิดดูไปวิ่งฟึบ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 เอออันนี้น่าจะโล่งดีนะคะโอเคต่อไปก็ชุดนอนเนาะบางเบาเออหรือจะเป็นอย่างนี้โอ้โหเซ็กซี่ไปอย่างนี้คิดว่าเซ็กซี่ไปเนาะโอ้ยเซ็กซี่ดีจังแต่ว่ามันจะดีจริงๆเหรออู้ชุดนอนแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะนี่ใสๆเออไอ้น่ารักไอ้อันนี้เอ็นดูนะเนี่ยเอ็นดูเอ็นดูดูดิมีหูมีโบแล้วก็รองเท้ากระต่ายน่ารักค่ะชุดนอนชุดนอนเมดอุ้ยอันนี้โป๊โป๊ไปไม่เอาอ่ะต่อไปนะคะชุดปาร์ตี้ชุดมิโกะดีไหมเป็นธีมไงธีมมิโกะโอ้โหเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเมดแบบนี้ดีชุดงานเลี้ยงเราไม่ได้ไปร่วมงานเลี้ยงกับคนอื่นเขาเราต้องกวาดกวาดถูแถวนี้เออก็ก็ไม่ก็ไม่แย่นะเวลามีงานเลี้ยงใช่ไหมเราก็ใส่ชุดนี้นะคะแล้วก็เดินเข้าไปในงานเลี้ยงเป็นพนักงานในงานเลี้ยง เรายังคงคอนเซปต์ maid ของเราสิเนาะ นี่ค่ะ ชุดงานเลี้ยงของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยก็ก็โอเคนะ เป็นธีมแบบว่าเราไม่ได้ไปร่วมงานเลี้ยงกับเขานะคะ แต่เราได้เป็นแค่พนักงานทำความสะอาดงานเลี้ยงนะคะ แล้วก็ไปกวาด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 ในงานเลี้ยงอ่าแล้วก็ใส่ชุดที่มันดูแบบเลอะง่ายนิดหน่อยนะคะ เพราะว่านี่เป็นงานเลี้ยงนอกสถานที่ เออโอ้โหมาเป็นธีมเลยนะ แล้วก็ใส่แว่นด้วยนะคะ กันฝุ่นละอองอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ที่คาดผมหูอะไรเรียบร้อยครบ รองเท้าก็แบบลุยๆได้หน่อยนะคะ โอเค งานเลี้ยงเรียบร้อยไปต่อไปไปชุดว่ายน้ำอู้อุ้ยว้าว กิ๊บเป็น maid อะกิ๊บเป็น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  mermaid maid เหมือนกันแต่เป็น mermaid เอออันนี้กิ๊บเข้าท่า อันนี้มาสุ่มมาให้นะคะ แต่ก็ ก็ไม่เลวเนาะ <laughs> เป็น maid ที่เป็น mermaid ใส่นี่ หรือใส่ใส่ไข่มุกดี เออใส่ไข่มุก ดูเรอค่ากว่า ใส่ไข่มุกแล้วกันนะคะ อุ้ย อุ้ยสวย เป็น mermaid จาก maid กลายเป็น mermaid คอนเซปต์ดีใช้ได้นั้นเราไม่แก้อันนี้ค่ะ ต่อไปเป็นชุดฤดูร้อนนะคะ ชุดฤดูร้อน เอ่อ ชุดฤดูร้อนมันมีชุดแบบอ่ะยุกตะญี่ปุ่นนี่ไงเดี๋ยวกิ๊บจะทำเป็นหน้าร้อนแล้วก็ใส่ชุดญี่ปุ่น ญี่ปุ่นดีไหมคะ เออ น่าจะน่าจะ work นะ ชุดสีดำ ดำขาวดำดำขาวอย่างเงี้ยเหรอ ชุดสีแดงดีกว่าไหมเออ ดูเหมือนมิโกะดีค่ะเอาเป็นชุดนี้นะ แล้วก็รองเท้านะคะโอ้รองเท้าแบบนี้ อ่า เอาเป็นรองเท้าเกียร์แบบนี้ดีกว่านะ เอ้ยแบบนี้สวยกว่า อู้แบบนี้มันดูแปลกๆอ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ นี่ แล้วก็ถุงน่อง ถุงน่องกิ๊บจำได้ไหมถุงน่องแบบนี้นี่ไง ถุงน่องมิโกะอ่าครบเซ็ต เอ้าดีดีงามดีงาม มันมีกระดิ่งกระพวนหรือโบอะไรไหมคะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน มีอะไรอย่างอื่นไหมมีโบ มีโบแดงค่ะ เฮ้ย โบแดงก็ไม่เลวนะดูดิ เออ ชุดมิโกะต้องคู่กับโบแดง ตามนี้ อ่า เรียบร้อยค่ะ ชุด ชุด ชุดหน้าร้อนของเรานะ แล้วชุดหน้าหนาวล่ะ โอ้ หน้าหนาว หน้าหนาว ชุดหน้าหนาวทำเป็นเหมือนอีเวนต์เจ้าหญิงดีไหมคะ อีเวนต์เจ้าหญิง เอ้ย อันนี้ก็มันก็ ก็ไม่เลวนะดูดิเห็นปะนี่ เอ้ย มันก็ไม่เลวนะคะ นี่ดูดิเห็นไหม อีเวนต์หน้าหนาว เป็นเหมือนเจ้าหญิง โอเค เลือกทุกชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากลับมาเป็นชุดแรกก่อน อ่า กลับมาเป็นชุดนี้ก่อนนะ โอเค แล้วเราก็ไปเลือก เอ่อ บุคลิกภาพ อ๋อ ไปเลือกปณิธานก่อนเนาะ ปณิธานของเรานะคะ เอาอะไรดีอะ กีฬาครอบครัวชั่วร้าย มั่งคั่ง มีชื่อเสียงความรักความรู้สร้างสรรค์ธรรมชาติ อาหาร กิ๊บ จริงๆ กิ๊บชอบอาหารนะ แต่กิ๊บไม่ได้อยากจะเป็นเชฟไง กิ๊บรู้ว่า skill ฝีมือของกิ๊บมันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะนะ หรือว่าเราจะเป็นความรักดี เราจะได้แบบว่า อ้าว โปรยเสน่ห์ให้ลูกค้ามาอยู่ในร้านเรา ดีไหม หรือว่าจะเป็นความมั่งคั่งดีอะ หรือจะเป็นเศรษฐีรวยเลิศดีคะ เศรษฐีรวยเลิศซิมคนนี้จะร่ำรวยและประสบความสำเร็จในการงาน ความรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานแล้วกันนะคะ รอบนี้ เพราะว่าเราเป้าหมายของเราคือ เอ่อ เป็นนักธุรกิจเปิดร้านเมดคาเฟ่ <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นเราเน้นเงินนะคะ เราไม่ได้เน้นความรักนะคราวนี้ มา เลือกอุปนิสัยของเรานะคะ อุปนิสัย อุปนิสัย เชื่อมั่นใจในตัวเอง
Shwaybi, Shwaybi.
ก็ โรแมนติกและเสน่ห์ซึมเศร้าอัจฉริยะเป็นความคิดสร้างสรรค์ ข้างใครวิชาการรักการกินกิ๊บรักการกิน เอ่อหนอนหนังสือรักในดนตรีสมบูรณ์แบบยังไม่เอา โอ้ต้องอันนี้เลยค่ะ กิ๊บเป็นคนนิสัยดีแน่นอน กิ๊บนิสัยดีอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองนิสัยดีค่ะ แล้วก็เออเอาเป็นจริงอยากอยากเลือกรักการกินมากเลยอะ
Joe Baba.
ชอบกินอะ อุ้ย อุ้ย มันจะดีเหรอเนี่ย <laughs> ชอบกินแต่ว่าไม่ได้อยากจะเลอะอัดคนอื่นแบบนี้นี่หว่า กิ๊บเลือกอีกอันหนึ่งเป็นความคิดสร้างสรรค์ละกันนะคะ นี่แฮ
Uh,
โอเคค่ะ
Zorbo.
ตอนนี้นะคะเราได้ตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันในไลฟ์นะคะ ว่ากิ๊บจะหาบ้านหลังไหนอยู่นะ แล้วก็จะหาทำงานเก็บประสบการณ์
Huh.
แล้วก็เก็บตังค์มาบริหารร้านได้ยังไงนะคะ ก็เราติดตามชมกันได้ใน live stream The Sims สี่ ภารกิจเปิดร้านเมดให้ได้โดยไม่ใช้สูตรค่ะ และติดตามชมกันนะคะ คราวนี้กิ๊บก็คงต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะติดตามกันใน live stream นะคะ หรือไม่ก็ดู live stream ย้อนหลังได้นะคะสำหรับคนที่ไม่สะดวกนะคะ โอเค ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กิ๊บนะคะ คอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะ ว่าอยากจะให้กิ๊บสร้างบ้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะ ลองแนะนำพิมพ์แนะนำมาได้นะคะ แล้วเดี๋ยววันเปิด live stream อ่ะ ถ้ามาไม่ทันอะไรยังไงเดี๋ยวกิ๊บจะได้เอาคอมเมนต์มาประกอบการตัดสินใจนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ